อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับเกม Terraria นะฮะ เยี่ยมไปเลย หลังจากที่หายไป นานพอสมควร <laughs> นะ 2-3 part ได้นะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ มี iron bar มี red bar อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะ ผมก็ยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ครับ ไอ้ดาวตรงนี้นะ มีไว้ทำไม เดี๋ยว กด อ๋อ วิธีครับ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยผมก็ครับได้ด้วยตัวของผมเอง อันนี้คืออะไร มันคืออะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ crafting เหรอเอานึกว่า crafting เอาไม่มีตัว craft อันเนี้ย อะไรวะ ไปดูที่เรา craft ได้ดีกว่า มีพวกนี้นะ อะไรเนี่ย glass อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ทำไม แล้วมึงจะอ๋อทำไม เฮ้ย เดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมอยากคราฟกองไฟอะ เนี่ย ไม่รู้คราฟทำไม แต่อยากคราฟมากเลยอะ มันเหมือนมีอะไรสั่งผม ไม่ใช่นะ อ่ะ คราฟมาแล้วก็ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย อ๋อ หิวเลือดครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ นี่มันหิวเลือดนะครับ เยี่ยมนะครับ ดีดีเจ๋งครับ งั้นกูไม่กลัวแล้ว กูเพิ่งรู้แล้วว่ามันหิวได้ด้วย หิวได้ด้วย แล้วเราก็จะไปสำรวจดาวเพื่อหาดาบใหม่นะครับ ตอนนี้เลือดเราลด นี่ครับ หิวครับ หิว โอ้โห เยี่ยมครับ 100% แล้ว โอ้โห ชอบครับ ชอบ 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 <laughs> ชอบนะครับ แล้วนี่มันคืออะไร ทำเสื้อใช่ปะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันมีไว้ทำทำไม ไม่ทำอะไร <laughs> ถ้าอยู่ในบริเวณบ้านของเรามันจะฮิวเลือดให้นะครับ เยี่ยมนะ งั้นเราก็ไป ลุยกันเลยดีกว่า อ้าว ออกจากเขตบ้านก็ยังฮิวไว้อยู่ โอ้ยเจ๋งว่ะ เราก็มีธนูแล้ว มี47ลูกนะครับ อ้าว อ้าวอ้าวเชี่ยเนี่ย อะไรวะ มีอะไรบ้างวะ ผมไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเลยนะฮะ นะ บ๊อบลุกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเช้าเดี๋ยวผมจะพาออกไป ผจญภัยกัน นะ มันเซตจุดเกิดยังไงอะเซตจุดเกิดอะ แบบ set spawn เลยอะ ทำไม่เป็นนะฮะใครรู้บอกด้วยนะ ผมทำไม่เป็นจริงๆ คือผมชอบไปเกิดตรงนู้นอะตรงดูเมาส์นะดูเมาส์อยู่ตรงตัวของไอ้ตัวนี้แหละเมาส์เนี่ยผมชอบแล้วก็มาตามมาที่แผนที่ เนี่ยผมชอบไปเกิดอยู่ตรงเนี่ยในแผนที่ตรงเนี้ยที่ผมชี้บอกนะ ตรงนั้นแหละ ไม่รู้ทำไม แทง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  เฮ้ยนานเช้าจุง อ่ะ เดี๋ยวมันจะไกลถึงไหนนะครับหิวเลือด โอ้โหไกลโอ้โหถึงนี่เลย เขาเยี่ยมใช้ได้นะครับ แม่งโดนไฟก็ไม่เป็นที่อะไรเลยนะ บ้านเราก็คงจะเอาใหญ่แค่นี้แหละ ทำอะไรดีจอร์จ ผมว่าผมจะนั่งนะ นั่งเลย นั่งไม่ได้ จะทำมาทำไม อ๋อซอมบี้มีเลือด45โหนี่มีเลือด68เลยเว้ย โอ้โห น้ำตาจะไหล เช้าเดียวเพ่ เช้าเลย ถ้างั้นเดี๋ยว เช้าแล้วค่อยกลับมาพบกันดีกว่าไหม หรือจะรอไปด้วยกันดี จะเช้าแล้วแหละจะเช้าแล้วนะดูจากพื้นหลังนะครับสีเริ่มเปลี่ยน เช้าแล้วแหละเดี๋ยวเช้าแล้วแหละรอหน่อยนิดเดียว นะคือผมไม่ค่อยอยากให้อยู่ด้วยเท่าไหร่เพราะว่ามันจะคลิปมันจะนานนะครับแล้วก็เสียเวลาโดย เปล่าประโยชน์ นะ ก็เลยอยาก จะให้หยุดพักตรงนี้แล้วก็ไปเจออีกทีตอนเช้านะครับ แต่นี่ก็ไม่เป็นไรมันจะเช้าแล้วนะ ก็โอเค ยอมมันไป ซึ่งเรายังไม่มีอะไรโหดเลยนะครับแล้วก็ เรายัง ก็อย่างที่รู้เรายังไม่มีอะไรโหดนะครับ คือ เรายังออกไปตอนกลางคืนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีของโหดนี่ผมออกนะครับ ตอนกลางคืนไม่กลัวอยู่แล้วครับ ว่าถ้ามีของโหดเนี่ยก็คือจบนะ ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง อันนี้คือผมห่วงว่า ของมันจะไปตกไกลนะครับ เอาดิหนู เอาดิ ผมเปิดประตูรับแล้วเนี่ย แหมกูหลอก ล้อเล่นนะ สีสวยนะ อันนี้ก็ copper โคนี่อันนี้ก็อะไรไม่รู้ <laughs> เอาดอกกระจายมาเก็บไว้ดีกว่า อันนี้มาด้วย เอาอันนี้มาด้วย นะ ต้นไม้ เดี๋ยวต้นไม้จะปลูกไว้แถวๆบ้าน นะผมจะปลูกแถวบ้านนะครับ ไม้ แล้วไหนไอของเราอะ iron block นี่ไง ไอบล็อก เดี๋ยวผมจะเอามา จะละลายป่าวะ ซอมบี้ไปละ มันจะละลายหรือเปล่าไม่รู้นะ เยี่ยม เดี๋ยวต้องลองวางดูก่อน ของเรา ออกได้ไอ้หนู ผมชอบตรงที่มันลื่นนะครับ <laughs> นะ สร้างบ้านไม่เหมือนอะไรเขานะ แอบ นะ ดูเบรก นะ ไม่อยู่อะเบรกไม่อยู่ นะ <laughs> ลื่นดีฮาดีครับ เราทำแค่นี้พอ ฝั่งนู้นเราไป ฝั่งนี้เราไปสำรวจใช่ปะ เราจะไปสำรวจฝั่งนี้กัน นะ ไปกันเลย ไม่รู้ไปสำรวจยังจำไม่ได้ หรือจะไปหรือไปแล้ววะ เฮ้ย ก็รอ อ๋อ นึกว่าอะไรนะ โอ้โห ช้ามากเลย โอเคครับ ต้นไม้นะ เราจะไม่ตัดนะครับ เราจะปลูก ฮึบฮึบ มันปลูกไม่ได้เลยเว้ย ปลูกไป ปลูก เฮ้อ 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 เชื่อ เฮ้อ เฮ้อ จะเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ปลูก ฟึบ ไม่ขึ้นเว้ย ทำไมปลูกไม่ได้ อู้ อ้าว โอ้จะเนียนไปไหนอะเพ่ ผมแค่เป็น คนที่ผ่านทางมานะ ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา อะ ไม่ใช่นะ ถ้าคนได้ดูจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา ไม่หนาวเหรอวะ ลงน้ำอ่ะ หนาวใจจะขาด โอ้โห ค่อยๆเปิดแมปไปทีละนิดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่เราก็จะค่อยๆไปนะครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเลย เกมนี้มันยังไงก็ได้นะครับ เจอเขตสัมปทานแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับ เจอเขตพ้นหิมะแล้วนะ ไม่ตัดดีกว่า อาจจะมีเสียงนกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห หลงกัน นี่ครับ โอ้โห อ้าว กำ แม่งติดเยอะจัด เฮ้ย มีหายด้วย เฮ้ย ผมไม่รู้ว่ามันคือถ้ำอะไรครับ แต่ผมต้องสำรวจ เฮ้ย มีหีบด้วย โอ้ย เยี่ยม ไม่สำรวจมันอยู่ไม่ได้จริงๆครับ อุ้ยสลาม โอ้โห มีแร่เยอะมากอ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ลึกครับ ลึก บอกได้คำเดียวครับว่าลึก งั้นเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องกันนะครับ ลุ้นกัน ว่ามันมีอะไรบ้าง แม่งได้ที่อะไรไม่รู้ครับ เฮ้อ ว้าว โอ้ว้า โอ้โห แม่งช้าว่ะ ดีครับแต่ช้า น่าเสียดายจัง damage เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูแป๊บ เก็บของก่อน ไม่ได้ครับ <laughs> งกฮะ damage 12 30 ไหนว่า damage อ๋อ นี่ไง damage 9 อันนี้ damage 5เองนะฮะ เดี๋ยวต้องลองกับ slime ละ คือมันช้านะครับ เสียดายตรงนี้ อ้าว กำ อ้าว นี่ไง เพราะงี้ไง แต่ก็ดีครับ ดีกว่าไม่มีอะไรครับ นะ เจอแร่เราก็ต้องเก็บครับ ไม่ได้ครับ เก็บแร่ไปทำของนะครับ บางคนอาจจะสังเกตนะครับ คลิปผมอาจจะยาวขึ้นนะครับ จาก 20 มาเป็น 30 นะ 30 นาทีนะครับ เนื่องจากอะไรไม่รู้ <laughs> นะ คึกอะไรไม่รู้นะ คึก เฮ้ย อะไรวะนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ อะไรวะเนี่ย มันคือ ไม่รู้ครับ เดี๋ยว จะเอากับพี่ใช่ไหมน้อง เนี่ย จะจิ้มไม่ถูกตัวแม่งก็ไม่แทงให้ นะ เออ เอาดิ เอาดิ กูฮากับดาบกูแหละ ไอ้สัส ไม่ฮายังไง เอาดิ ตายแล้ว เดี๋ยว โอ้ กูขำจริงเลย เฮ้ย นี่รู้สึกว่าจะเป็นน้ำแข็งแล้ว น้ำที่มันแข็งนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แร่อะไรไม่รู้ครับ อะไรอะ หัวใจเหรอ มันคือ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไร ไม่รู้ เก็บก่อน กับดวงดาว เก็บไว้ เฮ้ย ดวงดาวมันสามารถคราฟอันนี้ได้ด้วยอะ สตาร์โบนอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าไม่คราฟ เดี๋ยว ผมคราฟทอร์ชก่อน นี่คราฟได้ด้วยนะ เอาให้หมดเลย เอาให้หมด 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 หมดแล้ว ฟิน หมดแล้วฟิน เฮ้ย มันเกี่ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวปักทอร์ชนี่ครับ เดี๋ยว ตี ชึบ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ ไม่ โอ้ ดาว โหน้ำตาจะไหลอะ อะไรอะ มันคืออะไรอะ โอ้โห น่าเสียดายมากเลย อยากจะร้องไห้ว่ะ คุณนี่ทำกับผมมาก โอ้โห ขอแชร์ได้ไหม น้ำตาจะไหล ไม่ได้ครับ ต้องไปเอาคืนครับ แม่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยเขาเนี่ย ตรงไปเรื่อยๆคงจะเจอฮะ เรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับ นะ อะไรสลาม ไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า เกม Terraria ผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็น พึ่งรู้สึก <laughs> ไม่ใช่นะครับ พึ่งรู้ว่า มันเก่า มาก เกมเนี้ยเก่าออกมาได้เป็นปีหรือเปล่า นะ แต่ผมก็ยังไม่ cast อยู่นะฮะ ทำอะไรแม่งไม่เหมือนชาวบ้านเลยกู เอาดิ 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 มึงเอาดิ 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 เอาดิ เอาดิ ไม่สู้เว้ย ไม่มีอะไรฮิวเลือดเลยเหรอ กระโดดครับ กระโดดบอกวิ่งเท่ากับเร็วครับ อันนี้ไหมครับนะ อะไรวะ อ้าว ลืมเลยกู ช่างมันนะ ยังไงเราก็เรื่อยๆอยู่แล้ว คลิปเสียงอาจจะเบาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงมันซ่านะครับ ก็เลยต้องทำให้เสียงมันเบานะครับ ไม่เอาสลาม ไม่เอาหนี วิ่งเลย go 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 เฮ้ย ด้านใต้มี นี่มีอะไรด้วยอ่ะ น่ะ มีอะไรด้วย เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ตัดออกไปสิ โอ้โห นานว่ะ มันคือบล็อกอะไร stone อ๋อ stone นี่หว่า โอ้ ก่อนนึกว่าอะไร นี่ไงเหมืองเมื่อกี้อ่ะ นะ เราจะเข้าแบบลัดๆนะครับ เข้าทางลัดเอา <laughs> โอ้โห แบบเมื่อกี้แทบจะร้องไห้อ่ะ น้ำตาจะไหล โอ้ ผมว่าเข้าด้านบนดีกว่า แฮ่แฮ่กลับมาใช้ดาบโปโลลงเหมือนเดิม เดี๋ยวกด stone เอ้ย copper ore ก่อน หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่านผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าว เฮ้ย มีฉลามน้ำด้วย เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อน อย่าเพิ่งลงไปนะ เพราะว่าของเราไม่หายอยู่แล้วมั้ง แฮ่เรียบร้อย เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เอ้า มัน อะไรเนี่ย ไม่เอาแล้ว หนี หนี แล้วมันวิ่งบนน้ำได้ด้วยอ่ะ กูท้องร้องแล้ว หิวข้าวแล้ว ท้องร้องแล้วนะ เดี๋ยวจะ ถ้าจบคลิปนี้เดี๋ยวไปหาอะไรกิน หิว หิว อ่ะ โอเค ขึ้นได้ไหม ได้แล้ว เฮ้ย ทะเลทรายเว้ย เฮ้ยมีพีระมิดด้วยเหรอ เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยตัวอะไรอะ สวัสดี เฮ้ยนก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 เฮ้ยมันทำอะไรเราอะ
ไม่ No, please do not kill me.
ไม่เข้าใจพี่
Do not kill me. Do not kill me.
โอ้โหสงสัยนกไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษไว้
ไม่ no.
กูลงน้ำแล้วเอาดิเอาดิ เอาดิ
เอ๊ะไม่เอา Do not kill me, please.
แอะ แม่งตายอีกรอบเย้ โอ้ซึ้ง เฮ้ย ยังไงดีครับเนี่ย ของมันก็หายหมดโอ้ อะไรไม่รู้ไอ้ฉลามตัวเนี้ย เออ อะไรมึงเนี่ย ไปอะ เฮ้ยสำรวจทางเดิมดีกว่า ถึงจะค่ำแต่เราก็ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนี่นะ เอ้ออกไปเลย ABC ไปตายซะ อ่ะปิดประตู เดินทางอีกยาวไกลครับ ผมไม่น่ากระโดดลงไปเลยเนี่ย สำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ฝากกดไลค์ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะ โอเค เรื่อยๆ ไปให้สุดขอบฟ้า โอ้มีอยู่3อย่างอะในตัว <laughs> ซึ้งอะ แล้วผมก็จะไม่ไปเจอไอ้ ตัวนกไอ้นั่นแล้วนะ กลัวว่ะ หลอนนะครับ ไปเรื่อยๆยังไม่ถึงน้ำเลย ยังไม่ถึงพื้นถึงน้ำละแต่ยังไม่ถึงพื้นสีเขียวเลย เดี๋ยวไปอะโอ้ยไม่อยากสู้ครับ ติดพิษด้วยนะ ติดพิษสลามด้วย โอ้โหมีเสียงด้วยครับเจ๋ง อ่ะไม่มีเสียงแหละ ทำไมเมื่อกี้มีวะเฮ้ยนกเพนกวิน <laughs> แม่งแข็งรัวๆ เฮ้ยนกเพนกวินเฮ้ยไม่เคยเจออ่ะ สวัสดีนาย สวัสดี อ้าวแม่งเป็นสัตว์สงวนที่ไหน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่กูฆ่าสัตว์สงวนแล้วเนี่ย ผมนึกว่านกไอ้ตัวนั้นอะนกแร้งหรือนกอะไรไม่รู้อะ มันจะเป็นมิตรเว้ย โอ้แม่งเดินเข้าไปทักทายซะดี หวัดดีพี่ ตอบกลับมาด้วยกัน ฆ่ากูซะงั้น เดี๋ยวผมไม่รู้ว่านกแร้งมันได้อยู่เปล่าไม่รู้อะกลัวอย่างเดียวอะ เงี้ยวเงี้ยวเงียบเงียบแอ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 บ นี่ฉลามน้ำน่ากลัวว่ะ เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยด้วย หรือว่ามันมองไม่เห็นวะ เยี่ยม เฮ้ย กล่องเดิม เฮ้ยเหี้ยแม่ง กูเซ็งเลยอ่ะ ได้อะไร มาเยอะ
The time is 10 o'clock
เสียง
a.m.
เอาให้จบ เสียงคอมผมเองนะครับไม่ต้องสงสัยว่าเสียงคอมหรือเสียงอะไร ไม่มีอะไรวะ ทำไมได้ของเยอะจัง ได้ตังค์เหรอ ไม่รู้ดิ นะเรื่อยๆดีกว่า เฮ้ยดวงตาติดพิษ ไม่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 หนึ่ง โอ้ไม่น่าเลยกู อะไรเนี่ย โอ้ ต้องมาสู้กับอะไรไม่รู้เนี่ย ไปแล้วไม่อยู่อ่ะ มึงก็ตามกูอยู่นั่นแหละ โอ้กูจะตายอีกแล้วเนี่ย ไม่ยอมเลย ต้องบังตัวเองไว้ อ่ะ แม่งกูว่าแม่งลงมาได้เหมือนเดิม โอ้ อ่ะเอาดิมึงลงมาได้มึงก็มาดิ นี่เป็นการ ซ่อนตัวอย่าง โง่เขลา <laughs> ก็ดีดีกว่าไม่ได้ซ่อนนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า นั่นไงด้านล่างแม่งโล่งโจ้งเฮีย ลงไปกูต้องตายอีกรอบอะ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ นั่นไงของเราอะเยอะแยะเลยนะ <laughs> เอาเดี๋ยวขอขึ้นก่อนหายใจไม่ออกละ โอ้โหแม่งยังไม่ถึง น้ำไปแล้วอ้าวแม่งซัดของกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้ซัดเลย ฉลามจะมาตีเราทำไมสลาม มึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาวะสลาม เดี๋ยวมึงอย่าให้กูลงไปได้นะ เฮ้ยเหี้ยไม่มีอะไรวะ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ เดี๋ยวสำรวจก่อน อ๋อเป็นถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่งนะครับ โอ้ยหิวข้าวแล้ว โอ้ท้องร้องอีกรอบแล้ว เอาแม่งเข้ามาได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งรูเล็กๆเอง เอาเหี้ยแม่งกูตายแม่งกูเหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่ง โอ้ไปละกูตายละกูตายดีกว่า กูว่าไงเหี้ยยัดแม่ง เฮ้ย เหี้ยแม่งตายเพราะสลามแม่งโคตรน่าอายเลยแบบ แม่งรูเล็กๆสึกเข้ามาได้เหี้ย เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า แม่งไม่ไหวกับสลามแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยว เจอกันอีกรอบตอนเราไปถึงนู่นนะ ไปถึงตรงที่ของเราตกนะ แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย